สวัสดีครับชุดนี้ครับเป็นปั๊มพ่นยามารูยาม่าครับ303นะครับ เก็บสายอัตโนมัติเลยครับ100 เมตรนะครับมีชุดเรียงสายพร้อมนะครับ ครับดูสภาพก่อนนะครับเดิมๆนะครับไม่ได้ล้างนะครับ ไม่ได้ล้างยังสวยเลยครับเอาติดเครื่องให้ดูครับ ความแรงครับ แรงใช้ได้ครับ ไปเร่งเครื่องครับ นะครับถ้าเราปิดปลายสายครับน้ำก็จะโบออกมานะครับ โอเคครับออโต้ทุกอย่างทำงานนะครับเนี่ยถ้าเราปิดปลายสายปุ๊บน้ำก็จะโบทิ้งครับ นะครับ อ้าวลืมโชว์ชุดเก็บสายครับเอาตัดใหม่ทีนึง นะครับเวลาเก็บสายครับนี่โยกคันโยก นะครับ มันจะม้วนเก็บเอง นะครับแค่โยกคันโยกครับแล้วมันจะเก็บเองเวลาปล่อยสายครับเราก็ดึงคันโยกตัวนี้มา ดันเดินหน้าแล้วดึงออกดึงสายออกได้เลยนะครับเวลาเก็บตบเข้าไปปุ๊บ นี่ครับตบเข้าไปโยกโยกโยกเข้ามาพูดผิดโยกมาปุ๊บแล้วมันจะทำงาน โอเคครับ